สนามไหนถือว่าเป็นสนามที่หนักที่สุดของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยใน VNL สองพันยี่สิบสาม คลิปนี้มีคำตอบครับผม แต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันต้องขอขอบคุณ รถยนต์ซูซูกินะครับมาพร้อมแคมเปญ Your Drink Don't Drive นะครับร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆของซูซูกิ Cause We Care เหนือความใส่ใจคือความเข้าใจทุกความต้องการ และก็สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมรับข้อเสนอพิเศษมากมายได้เลยนะครับ ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศแล้วก็สอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ขอฝากไว้ในอ้อมกอดดวงใจด้วยนะครับ กับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid เดี๋ยวเราทราบกันนะครับว่า VNL สองพันยี่สิบสาม นะครับใกล้จะเริ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วปีนี้ครับมีข่าวดีนั่นก็คือประเทศไทยครับได้เป็นเจ้าภาพหนึ่งสนามนะครับนั่นก็คือสนามที่สามนั่นเอง และจากที่โอ๊คไปไล่ดูมาครับต้องบอกแบบนี้ครับในสามสนามนี้นะครับสนามที่หนักที่สุดก็คงจะเป็นสนามของประเทศไทยของเรานั่นเองครับเนื่องจากทีมชาติไทยครับต้องเจอกับเนเธอร์แลนด์ตุรกีญี่ปุ่นแล้วก็บราซิลครับนั่นหมายความว่าเราจะต้องเจอศึกหนักแน่ๆทีมที่พอสูสีกับเราครับดูพอฟัดพอเหวี่ยงนะครับนั่นก็คือเนเธอร์แลนด์ทีมเดียวเท่านั้นนะครับส่วนทีมอย่างตุรกีญี่ปุ่นแล้วก็ทางด้านของบราซิลเนี่ยแน่นอนครับพวกเขาเหนือกว่าเรานะครับถึงแม้ว่าเราจะชนะตุรกีมาก็ตามนะครับในชิงแชมป์โลกแต่โอ๊คมองว่ามันก็เป็นอะไรที่เหนือกว่าเราอยู่พอสมควรนะคิดกันง่ายๆครับวันแรกนะครับเราเจอกับเนเธอร์แลนด์โอ๊คว่าเราอาจจะมีโอกาสผ่านไปได้ด้วยเสียงเชียร์ด้วยอะไรนะครับส่วนในนัดที่สองของบ้านเราครับการเจอตุรกีเนี่ยก็ไม่หมูครับอย่างที่บอกไปถึงแม้เราจะชนะเขาได้นะแต่ด้วยคุณภาพผู้เล่นของเขาก็มีเยอะกว่าเราครับส่วนในนัดที่สามที่เราเจอกับญี่ปุ่นครับไม่ต่างอะไรจากงูเหลือมกับเชือกกล้วยครับแหมเราก็ค่อนข้างจะแพ้ทางญี่ปุ่นนะครับแล้วนัดสุดท้ายใน VNL รอบแรกครับเจอบราซิลบอกได้เลยว่าหนักหน่วงอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับไปกันให้เต็มสนามในทุกคู่ที่ทีมชาติไทยลงแข่งนะครับโอ๊คเชื่อว่าต่อให้เป็นสนามที่หนักที่สุดแต่เราก็ยังพอมีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้นะเนเธอร์แลนด์เราน่าจะปราบได้ตุรกีขอแบบเสียงเชียร์แน่นๆก็พอมีโอกาสเหมือนกันส่วนญี่ปุ่นครับโอ๊คมองว่าก็อาจจะเหนียวกว่าเราพอสมควรแต่ว่าถ้าเราเสียงเชียร์ไปแน่นๆปาฏิหาริย์ก็อาจจะสร้างก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับส่วนบราซิลปล่อยยานแม่เข้าไปครับไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับอ่ะและนี่ก็เป็นการวิเคราะห์ครับสามสนามที่หนักที่สุดก็คงจะเป็นสนามสุดท้ายนะครับที่เล่นที่บ้านของเรานะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับเล่นในบ้านอะไรก็เกิดขึ้นได้ส่งแรงเชียร์แรงใจไปให้กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ